ผมนายสุวิทย์ จันทวร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู ประธานคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภูมีสตรีที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไป จำนวน 215,917 คน สมัครเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแล้วจำนวน 167,240 คน คิดเป็นร้อยละ 77.46 ที่ผ่านมาจังหวัดหนองบัวลำภูได้รับงบประมาณ จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวนทั้งสิ้น 180,195,743 บาท ผลจากการนำเงินทุนหมุนเวียนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีไปประกอบอาชีพเสริม รวมถึงอาชีพหลักทำให้สตรีในจังหวัดหนองบัวลำภูมีรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละไม่น้อยกว่า 80,000 บาท ครอบครัวมีความอบอุ่นเพิ่มมากขึ้น สมาชิกในครัวเรือนไม่ต้องเดินทางไปประกอบอาชีพในพื้นที่ต่างจังหวัด หรือต้องทิ้งบุตรหลานให้อยู่กับปู่ย่าตายาย เมื่อสถาบันครอบครัวอุ่นมากขึ้น ปัญหาทางสังคม เช่น ปัญหายาเสพติด ปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศ ปัญหาท้องก่อนวัยอันควร รวมถึงปัญหาการว่างงานลดลงหรือเบาบางมากที่สุด จึงเห็นว่าจุดประสงค์หลักในการพัฒนาบทบาทสตรีที่ไม่ใช่เพียงแค่ส่งเสริมอาชีพ แต่ยังรวมถึงการลดปัญหาของสตรีที่ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัว ลดความเหลื่อมล้ำต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน หรือขาดโอกาสในการแสดงศักยภาพของตนเองในสังคม การยกระดับและเสริมศักยภาพบทบาทสตรีในทุกๆด้าน ซึ่งสอดคล้องตามยุทธศาสตร์ และวัตถุประสงค์การขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำในการสร้างโอกาสให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนสำหรับการลงทุนเพื่อพัฒนาอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ หรือเสริมสร้างความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจให้แก่สตรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกิรณาชินวุฒิเป็นประธานกลุ่มไม้กวาดบ้านห้วยบงนะคะค่ะ กลุ่มของเฮานะคะ ได้ไปกู้เงินของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ เป็นเงินทุนที่แบบว่าดอกถูกนะคะ ตั้งแต่ตอนแรกนะคะที่ไปกู้มานะคะเฮาเป็นอาชีพเสริมนะคะ เราเฮาเฮ็ดมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เป็นอาชีพ ที่แบบว่าสร้างรายได้ให้ครอบครัวของเฮานะคะ
สวัสดีครับผมนายศศิน รัตนพิรมนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู ในการขับเคลื่อนงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดหนองบัวลำภู สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัด มุ่งเน้นในเรื่องการเตรียมความพร้อมข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญ ในการดำเนินโครงการแต่ละโครงการที่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้เสนอโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีหรือกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำเป็นจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ ตั้งแต่กระบวนการหรือขั้นตอนในการยื่นขอรับการสนับสนุน ไปจนถึงการติดตามและการรายงานผลการดำเนินงานโครงการ นอกจากนี้จะเห็นได้ว่ากลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ประสบความสำเร็จได้นั้น ต้องอาศัยการบริหารจัดการกลุ่มที่มีระเบียบข้อตกลงและการแบ่งบทบาทหน้าที่กันอย่างชัดเจน รวมทั้งการได้รับการส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆ และสิ่งสำคัญที่สุดคือตัวสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของกลุ่มจะต้องมีความตั้งใจความรับผิดชอบความกระตือรือร้นในการพัฒนาตนเองและผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม การดำเนินงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมีกลไกในการขับเคลื่อนงานให้มีความทั่วถึงและครอบคลุมแก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในการเข้าถึงแหล่งทุนและการได้รับประโยชน์จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ผ่านอาสาสมัครผู้ประสานงานกองทุนคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนที่มีอยู่ทุกหมู่บ้านตำบลรวมทั้งเจ้าหน้าที่ของกรมการพัฒนาชุมชนในพื้นที่ทั้งพัฒนากรที่ดูแลรับผิดชอบในแต่ละตำบล รวมทั้งพัฒนาการอำเภอที่จะต้องช่วยส่งเสริมสนับสนุนและให้คำแนะนำปรึกษาในการเสนอโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนเงินทุนจากกองทุนด้วย
สวัสดีครับผมดอกดินต้อมทองครับพัฒนาการจังหวัดหนองบัวลำภู เกือบ4 เดือนครับที่มารับตำแหน่ง ที่นี่ก็มีงานที่ท้าทายงานแรกเลยก็คือเรื่องของการ ลดหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี วิธีการที่ผม ได้ดำเนินการมา ในช่วงตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับก็คือเรื่องแรกเลย ประชุมยุยงปลูกปั่น พัฒนากรเจ้าที่พัฒนาชุมชนทุกระดับ โดย มีแนวทางในการทำงานที่สำคัญคือหนึ่งเลย การ ติดตามหนี้และก็ตั้งกลุ่มไลน์ทุกอำเภอทุกระดับ นะครับแล้วก็ต่อมาเนี้ย เมื่อมีการตั้งกลุ่มไลน์ทำงานก็ส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ทุกคน ต่อมา ขีดเส้นใต้ ผู้อำนวยการกลุ่มงานประสาน และสนับสนุนให้ มอนิเตอร์ว่าที่ไหนไป ติดตามนี่และก็ให้รายงานจดบันทึกนำเสนอพนักงานจังหวัดทุกเช้า นะครับ หลังจากนั้น ก็ กำชับอีกขีดเส้นใต้เจ้าที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้ส่งรายงานความก้าวหน้าที่โปรแกรมที่กรมได้จัดทำขึ้นแล้วก็โชว์ผลงานลงไปในกลุ่มไลน์นั้นอีกเพื่อที่จะกระตุ้นเตือนให้เห็นถึงความก้าวหน้าในเรื่องของการบริหารจัดการ หนี้ ทุกๆวันนะครับ จากนั้นเนี่ย ก็ให้อำเภอสรุปรายงานผลการปฏิบัติงาน ตามสีที่จังหวัดได้มอบนโยบายคือสีเขียว เป็นกองทุน ที่มีการใช้หนี้ปกติ สีเหลือง ใช้หนี้บ้างไม่ใช้หนี้บ้างสีแดงคือไม่มีไม่หนีไม่จ่ายไม่ใช้เลย นะครับอันนี้ก็ให้รายงาน จากนั้นนะครับ กลุ่มไหนที่เป็นสีเหลืองหรือสีแดงก็มีแนวทางชัดเจนในการที่จะ ให้ปฏิบัติเมื่อได้หลักฐาน ครบนะครับก็มาเข้าสู่มาตรการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง โดยขึ้นไปไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องในชั้นศาล ให้มีผู้พิพากษานะครับได้มาเป็นตัวกลางแล้วก็ไกล่เกลี่ย ก็ทำให้ มี การเปลี่ยนแปลงหนี้ลดลง นะครับในระดับหนึ่ง จากนั้นนะครับก็ เป็นความโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมีโครงการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องพึ่งแรกของประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระเกียรติ พระชนมพรรษา6รอบ28 กรกฎาคม 2567 ร่วมกับศาลจังหวัดหนองบัวลำภูท่านก็เมตตา ได้ลงไปบรรยายพบปะกลุ่ม สตรีที่หนี้เกินกำหนดชำระที่แห่งแรกเลยคือที่อำเภอนากลาง 56 กลุ่มที่มา ก็ปรากฏว่า มีการชำระเงินเป็นเงินสดเข้ามามีการนัดระยะเวลาที่กระชับมากขึ้น นะครับในการที่จะชำระหนี้ก็ถือว่ามาตรการสำคัญที่ได้ทำงานเกือบ4 เดือนเนี่ย สิ่งที่ เป็นเรื่องที่ผมได้ทำเลยก็คือทำทันทีโดยเฉพาะนะครับนโยบายผมเนี่ย7 ทอเลยทอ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  ทำทันทีคือทวงทุกที่ทวงทุกที่แล้วก็ทำทันทีโดยทีมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอันไหนที่ จะต้องการปรับลดรายบุคคลเราทำให้ ต้องการลดเบี้ยปรับเราทำให้ ก็ทุกวันนี้ สถานการณ์หนี้ของจังหวัดหนองบัวลำภูก็ดีขึ้น เยอะเลยครับ
ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชน ที่ให้โอกาสเฮาได้กู้ยืมเงิน เพื่อการมาลงทุนในกลุ่มของเฮากลุ่มทอผ้าค่ะ จากเราทำการเกษตรเนาะค่ะ ทีนี้เฮามาทอผ้าเฮามาประกอบอาชีพเฮาทอผ้านี่รายได้เพิ่มขึ้นค่ะ สามารถส่งลูกเรียน
ซึ่งตอนนี้การทอผ้า
เสริม
จากการอาชีพเสริมตอนนี้กลายเป็นอาชีพหลักแล้วค่ะเฮ็ดให้ศักยภาพสมาชิกในกลุ่มของเฮามีรายได้เพิ่มขึ้นเฮ็ดให้การเป็นอยู่ชีวิตประจำวันของสมาชิกกลุ่มดีขึ้นค่ะ